สาธุนะลูกคือว่า ถามกลับไปก่อนเราอยากรู้ว่าการ นั่งสมาธิการปฏิบัติเนี่ย ใจเป็นคนปฏิบัติคือเหมือนว่าจิตเป็นคนปฏิบัติกายที่ท่านั่งท่านบอกให้นั่งสมาธิเพชรนั่งสมาธิ ขัดสมาธิอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกันไหมนี่ค่ะ มันก็เกี่ยวกัน เพราะว่าจิตมันอยู่ในนั้น <laughs> จิตมันอยู่ในนั้นแต่ว่า ภาคปฏิบัติ ถ้าร่างกายมีปัญหา เปิดคนที่มาปฏิบัติมันมีหลายวัยอ่ะวัยสูงอายุอย่างเงี้ย แล้วเส้นเอ็น มันแข็งมันไม่ยืด ก็ การนั่งก็เลยไม่เกี่ยว นั่งเก้าอี้ก็ภาวนาได้ นั่งเก้าอี้ก็ปฏิบัติได้ เพราะว่าคนที่ปฏิบัติคือใจกับจิต นะไม่ใช่กาย กายเป็นที่อยู่ของใจเป็นที่อยู่ของ เป็นที่ให้ ที่จิตอาศัยอยู่ในนั้นเฉยๆดังนั้น ตำราน่ะเขาเอาตำรามาสอนว่าต้องนั่งสมาธิขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้าย แล้วก็มือศอกมือขวาทับมือซ้ายเขาก็จะนี่เขาสอนตามตำราไหมเราก็เลยเอาตำรามายึดถ้างั้นจะไม่เรียกสมาธิบัดนี้เอาเนี่ยเพราะฉะนั้นแม่ถึงบอกว่า เราต้องใช้ปัญญาปฏิบัติธรรมเราต้องใช้ปัญญา เขาแต่ผู้สอนสอนตามตำรา เขาก็ต้องสอนตามตำราสิถ้าผิดตำราก็ไม่ได้อีกเพราะว่าตำราพูดอย่างนั้นก็ต้องพูดอย่างนั้นนี่ทีนี้เรา ต้องแยกแยะคนที่มาปฏิบัติมันมีหลายระดับที่ว่าคนแก่นะเมื่อกี้ที่ว่ามีเรื่องของคนแก่นั่นแหละจ้ะเรื่องของคนมีอายุมาเข้ามาปฏิบัตินะคะบางทีนี้เขาถูกบังคับให้นั่งต้องนั่งขัดสมาธินะต้องนั่งท่าที่บอกเมื่อกี้ ถึงจะเรียกว่าสมาธิทีนี้ร่างกายเขาอ่ะ มันไม้แก่มันดัดยากที่เขาบอกไม้อ่อนก็ดัดง่ายไม่งั้นเขาดัดต้นไม้อ่ะเขาแต่งต้นไม้ให้เป็นรูปนั้นรูปนี้เขาก็แต่งตอนมันอ่อนนะลูกตอนมันยังอ่อนเป็นยอดที่พอดัดได้นะเป็นรูปแสงและสัตว์รูปตัดตกแต่งต้นไม้ประดิษฐ์จนเป็นรูปต่างๆนานาก็เขาต้องตอนต้นไม้ยังอ่อนเหมือนกันเพราะนั้นร่างกายมนุษย์เหมือนกันถ้าเราจะให้มันยืดได้ไม่มีปัญหาเราต้องปฏิบัติตั้งแต่เราอายุน้อยนี่ค่ะนี่ อันนี้เผื่อคนอายุมาก แล้วจะยืนยันทีนี้ว่าทำไมถึงว่านั่งได้นั่งก็ได้นอนก็ได้ ไม่ได้เกี่ยวกันเพราะว่าคนที่ภาวนาเป็นจิตภาวนาแล้วก็จะยืนยันต่ออีก ทำไมถึงเป็นจิตภาวนา ก็ กายนี่เป็นธาตุเฉยๆเนี่ย ยังไงก็กายก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอ่ะมันเดินปัญญาไม่เป็นหรอกกายน่ะมันเป็นธาตุ ดินน้ำลมไฟมันเป็นธาตุ นะ ทีนี้จิตที่อยู่ในนั้นน่ะมันเป็นอัน เป็นนามธรรม แล้วก็เป็นสิ่งเป็นจิตวิญญาณ แล้วก็เกิดมาด้วยธรรมชาติ นะ มันเกิดด้วยธรรมชาติของมัน ทีนี้มันมาอยู่ในก้อนธาตุธรรมก้อนธาตุที่เป็นน้ำลมไฟเนี่ยไอ้ก้อนธาตุที่ว่าเนี่ยมันเปลี่ยนมันแปรสภาพ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่เที่ยงเนี่ย มันระนวงระนางใส่กันมันยวงยางใส่กันน่ะเราจะไปยึดว่านั่งสมาธิต้องนั่งนี้ ต้องนั่งแบบนี้ถึงจะเรียกสมาธิ เพอเพอหุ่นเข้าไปถึงขัดสมาธิเพชรหุ่นอีก ไม่อย่าไปบังคับขนาดนั้นไม่เป็นไร อนุโลมเพราะว่า ร่างกายมันมีอายุแล้วเนี่ยเขาเข้ามาปฏิบัติตอนมีอายุแล้วเส้นเอ็นมันแข็ง มันไม่ได้ถูกดัดมาตั้งแต่เด็กนะดังนั้น ไม่แล้วสงเคราะห์อีกคำหนึ่งแบบนี้ให้เข้าใจให้ตายใจ พระพุทธเจ้าสอนว่าอริยบทสี่ ให้นักปฏิบัติใช้ได้ ทั้งสมาธิทั้งเดินปัญญา นี่ไง พระพุทธเจ้าสอนไว้เป็นภาษาพระไตรปิฎก อริยบทสี่นักปฏิบัติทรงอนุญาต ให้ปฏิบัติได้ทั้งสมาธิทั้งวิปัสสนา นี่มายืนยันอย่างนี้ยังจะเอาไงอีก เนอะถ้าไม่นั่งกับสมาธิเพชรถ้าไม่นั่งขัดสมาธิมือขวาทับมือซ้ายขาซ้ายขาขวาทับขาซ้ายนะไม่ใช่สมาธินะ คำว่าสมาธิว่าบังคับให้เขานั่งเลยนะไม่ใช่เลยค่ะ ต้องดูสังขารเขาด้วยค่ะ จ้าเพราะว่าคนที่ทำงานเป็นจิต แล้วทีนี้เอ้าทำไมถึงว่าเป็นจิตเอ้า ก็กายนี่เป็นธาตุจริงๆอ่ะแล้วก็จริงไหมล่ะกายกับจิตคนละส่วนอ่ะ ปฏิบัติมาศึกษามาอ่านมาเข้าใจมาโจทย์ก็บอกอยู่จำโจทย์ก็บอกอยู่ไม่เคยขาดเลยอ่ะพระศาสนาก็ตัดไว้อยู่ว่ารูปนามรูปนามอ่ะ รูปก็คือร่างกายธาตุสี่ดินลมไฟอ่ะ ธาตุน่ะนามก็คือจิตขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นของ เป็นมนุษย์อยู่ในธาตุมาประจำมา ตายแต่ละครั้งก็มาเข้าธาตุใหม่ตายแต่ละครั้งก็มาเข้าธาตุใหม่เดี๋ยวนี้มันถึงบอกธาตุอะไรอ่ะถ้าทำผิดก็ธาตุ ไอ้สิงสาราสัตว์ทีนี้ก็ไม่ต้องยืนแล้วเนี่ยตัวขวางแล้วนี่เพราะมือเป็นมือไปเป็นขาสี่ขาที่จริงก็ ท่อนหน้าก็เป็นมือมันละเนี่ยแต่มนุษย์นั่นแหละยืนตรงแน่ก็สี่ขาเหมือนมันละวะ ถ้าก้มลงไปมันก็เป็นสี่ขาเหมือนสัตว์นั่นแหละเราถึงว่ามนุษย์เป็นสัตว์เหมือนกันแต่สัตว์ประเสริฐ ยืนตรงไม่ได้ตัวขวาง ตัวตรงแต่สัตว์น่ะตัวขวาง อย่างนี้นะคนอย่างเงี้ยแม่คนแม่อย่างเงี้ยเพราะนั้น ถ้าเราจะแนะนำใครปฏิบัติแนะนำใครภาวนาแนะนำใคร เดินปัญญาทำงานทาง ปฏิบัติเพื่อ รู้ธรรมเห็นธรรมเพื่อให้ ได้เข้าถึงพระสัจธรรมเพื่อให้ปล่อยให้วางจากธรรมชาติเพื่อให้ได้กุศลผลบุญเพื่อให้ตัดภพตัดชาติจะได้มีการ อะไร การเวียนว่ายตายเกิดจะได้มีที่สิ้นสุดมั่ง ถ้าไม่ลงมือทำเลยไม่มีที่สิ้นสุดเลยสะสมเรียกถึงว่าสะสมเอา ฝากไว้กับลูกกับหลาน ในอนาคตข้างหน้าถ้าแม่ไม่อยู่ก็ เอาเผื่อมีชะตาวาสนาต่อกัน แต่ว่าเสียงนี้ถ้ามันคงอยู่ก็ลูกหลานเอาประโยชน์เอาว่านี่คือจากจิตจากใจนี่คือความจริงที่ ค้นหามาด้วยชีวิต ตั้งแต่พ.ศ. 41จนปัจจุบันนี้พ.ศ. 667เนี่ยมันจะ30ปีแล้ว20กว่าปีแล้วก็ได้รู้ได้เข้าใจการเป็นไปของการมาเกิดพวกเราอย่างนี้ล่ะอันนี้ ย้อนกลับมาพูดอีกว่ายังไงก็ขอยืนยันจิตต่างหากกายต่างหากเพราะนั้นถึงว่านั่งท่าไหนก็ได้ทำสมาธิได้ถึงว่าเดินก็ยังทำสมาธิได้ไง เอาถ้าว่าเดินทำไมทำสมาธิได้เอาจิตเป็นคนบริกรรมจิตไม่ได้ปรุงแต่งอะไรขาก็เดินไปเฉยๆอริยบทน่ะเพราะนั้นขาถ้าให้มันนั่งมันไม่ไหวอ่ะมันจะตะคริวกินแล้วมันจะมีปัญหาในอนาคตเผลอๆกว่าจะถอนออกมาได้ อาจจะเป็นปัญหาในอาจจะเป็นเส้นเอ็นอักเสบกล้ามเนื้ออักเสบทีนี้ไม่ต้องทำกันละบัดนี้ถ้าขึ้นคือว่าอักเสบนะต้องรักษากันอีกนานเลยถ้าคำว่าอักเสบแล้วเคลื่อนไหว ก็จะเป็นต่อเราทำนู่นทำนี่ก็เป็นต่อคำว่าอักเสบนี่ต้องรออีกเลยบัดนี้ต้องฟื้นฟูมันเพราะนั้นเราจะบังคับให้มันอักเสบไม่ได้บังคับให้มันทำจนมันอักเสบนี่แย่เลย ดังนั้นก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไป นี่ก็เลยมายืนยันอีกแหละ
คุณแม่การเดินปัญญาคุณแม่การเดินปัญญานี่เราเดินปัญญาสอนจิต ใช่หรือไม่
เดินปัญญาก็ ใช่ค่ะที่เดินปัญญานี้ก็สอน ให้จิตให้ใจฟังถูกแล้ว ถูกค่ะถูกว่าเพราะว่าเราเดินปัญญาอยู่เดินปัญญา ชี้แจงแสดงเหตุ แห่งทุกข์เหตุแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตาให้ใจให้จิตมันฟังเพราะว่าใจกับจิตเป็นปัญหาเป็นต้นเหตุที่จะหลงโลก ถูกแล้วค่ะที่ทำอยู่นี่ทำให้ใจให้จิตเข้าใจเราถึงต้องอธิบายความเป็นไปของอนิจจัง ของทุกข์ของทุกข์ที่ไปที่มาของทุกข์ที่ไปที่เกิดขึ้นแห่งอนิจจังความแปรสภาพถูกแล้วใช้ปัญญาอธิบายแล้วแต่การอธิบายเราอธิบายได้ ละเอียดใจเราก็เข้าใจเพราะใจเราเป็นอนัตตา ใจเรามันเป็น มันเป็นนามธรรมอ่ะแล้วเราอธิบายถ้าไม่ละเอียดมันก็เข้าไปหามันไม่ได้เพราะมัน ตัวมันเป็นอนัตตา ดังนั้น ผู้ใด มีปัญญาอธิบายธรรมได้ละเอียดเท่าไหร่มันก็เข้าใจได้ง่ายเพราะใจมันละเอียดละเอียดต่อละเอียดมันเลยเข้ากันได้แล้วทีนี้ตัวจิตน่ะก็เหมือนกันจิตกับใจเนี่ยละเอียดเหมือนกันอนัตตาเหมือนกัน แต่ถ้าใจเข้าใจมันก็ไหลไปหาจิต ถ้าใจได้จิตก็ได้เพราะนั้นเราทำอยู่นี้เราทำแก้จิตแก้ใจเราทำอยู่นี้เราทำเพื่อจิตเพื่อใจเราทำอยู่นี้เพื่อยกจิตยกใจให้เหนือธรรมชาติให้ออกจากธรรมชาติทำทุกอย่างเวลานี้ก็โดยอาศัยสมาธิมาเป็นต้นดังนั้นที่การแนะนำเพื่อนที่หนูแนะนำเพื่อนทำสมาธิน่ะถูกแล้วแต่อย่าไปบังคับสังขาร เพราะสังขารเดี๋ยวเขาอักเสบมันจะหนักเขาจะเสียเวลารออีกนานรอให้สังขารหายจากอักเสบแล้วจะมาปฏิบัติต่อมันก็จะช้าไปอีกชีวิตก็ อยู่ในวัยแล้วคนเราวัยเกือบจะ7เกือบจะ80แล้วมันจะได้น้อยมันจะเสียท่า อย่าไปบังคับเรื่องการให้เขานั่งท่านั่งไม่ได้ตัดสินที่ท่านั่งจะบรรลุธรรมจะเข้าใจธรรมจะปล่อยจะวางจะไม่มีอุปทานไม่ได้อยู่ที่ท่านั่งอยู่ที่จิตกับใจผู้อยู่ถือสติกับปัญญาอธิบายเหตุผล อย่างนี้จ้ะ เป็นนั้นว่าที่ท่านนั่งได้มากๆเพราะอาจารย์เทศที่ท่าน ก็ท่านไปบวชท่านออกปฏิบัติตั้งอายุ20กว่าๆทั้งนั้นน่ะหรือ30เศษๆเท่านั้นน่ะ ก็คิดดูมันต่างกันไหมได้20กว่าๆกับ30เศษๆกับ60มากับ70เศษน่ะ คนสมัยนี้มันมาแก่แล้วมันถึงมาทำไมถึงแก่แล้วถึงมาก็มันศาสนา ไม่ศาสนา ไม่อะไรที่เรียกอะไรศาสนาไม่มีคนเผยแพร่หนาหนาหนาเยอะๆอ่ะ มันน้อยอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยฮือฮามันก็เลยไม่อยู่ในใจในจิตมันก็เลยผ่านผ่านแต่ว่าชีวิตประจำวันมนุษย์ทุกวันนี้มันก็เอาใจใส่แต่เรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องหน้าที่การงานเรื่อง ขนหาเรื่องไขว่คว้าหากินหาอยู่หาสมบัติของโลกหาความสะดวกสบายให้แก่ครอบครัวให้ กับตัวตนให้กับลูกหลานเหลนโหลนให้กับทายาททำอยู่แค่นี้หมดเวลาแล้วว่าพอหมดเวลาพอแก่ตัวบางคนก็ได้เข้าวัดเข้าวาได้ภาวนาบางคนก็ต้องไปดูลูกดูหลานดูเหลนต่อไปเป็นยังไงชีวิตมนุษย์น่าสงสารไหม น่า ช่วยยังไงอ่ะน่าสงสารที่ อยู่กับสิ่งไม่เที่ยงอ่ะอยู่กับอนิจจังอยู่กับทุกข์อยู่กับสิ่งวัตตะ วัฏฏะอยู่กับความอนิจจังอ่ะอยู่กับความแปรสภาพอ่ะอยู่กับเดิมๆอ่ะแล้วอยู่กับเดิมๆชาตินี้ยังไม่พอชาติมาชาติใหม่กลับมาถ้าได้เป็นมนุษย์ก็เดิมๆอีก นี่แหละค่ะที่ว่าเมื่อกี้แม่พูดไปถึงว่ามนุษย์ไม่ค่อยได้หันมาทางธรรมไม่ได้มีผู้เผยแพร่มากๆพอได้เอาใจใส่ไม่ได้ฮือฮาเหมือนโลกปัจจุบันโลกปัจจุบันนี้เขาจะเอาใส่ฮือฮายอดวิวเป็นหมื่นๆแสนๆก็คือเสียงร้องเสียงรำเสียงดีดสีปีเป่าเสียงอะไรที่เขาค้นคว้าออกมาด้วยสติปัญญาเขาคิดค้นอันนั้นออกมาส่งออกมาสู่โลกภายนอกอันนั้นก็ยอดวิวเท่านั้นเท่านี้แถมยอดวิวก็ยังมีรายได้อีกให้รางวัลอีกแล้วคนมันก็ต้องใฝ่หาแต่แบบนี้มันก็แล้วตัวคิดตัวปรุงมันเป็นนักรู้มันเป็นนักปรุงมันเป็นนักสร้างสรรค์อยู่แล้วมันก็สร้างสรรค์ให้มึงสร้างสรรค์เรื่องนี้มามึงดังใช่ไหมมึงได้ยอดวิวแสนใช่ไหมกูก็คิดสร้างสรรค์แบบแปลกๆออกมาสู่โลก โซเชียลอีกแล้วของกูก็โอ้ยอดวิวเป็น200,000อีกเอ้ามึงคนอื่นก็คิดขึ้นมาอีก มันเคยอยู่กับที่ไหมล่ะ ยอดวิวอย่างไม่รู้ละสิ่งที่ออกมาสู่โลกอ่ะ คนนี้ออกมา ก็ว่าโอ้เท่แล้วโอ้ดีแล้วโอ้ แปลกดีแล้ว เป็นที่นิยมดีแล้วทำไมคิดได้เนี่ยอ่ะแต่ว่าต่อไปยังไม่ทันนานเลยคนอื่นผลิตออกมาผลิตแปลกๆออกมาสู่โลกอีกเอ้าก็เอ้าดังขึ้นอีกดังอีก แล้วทีนี้อะไรที่มันจะดังเขาจะทำหมดแม้กระทั่งเปิดเสื้อผ้าให้เหลือน้อยๆเขาก็ยังทำ เพราะอะไรยอดวิวสูงเนี่ยเป็นไงทุกคนก็เลยไปหลงดูไอ้นั่นเสียเวลาดูกับพวกนี้แล้วก็ทันสมัยด้วยไม่ต้องเสียเวลาดูนานด้วยเป็นเรื่องๆไปเลยแม้กระทั่งหนังเมื่อก่อนก็มีแต่ยาวๆไปนั่งดูตากหมอกตากฝนกว่าจะทั้งคืนกว่าจะได้กลับมานอนแต่เดี๋ยวนี้ต้องหลอกหนังเรื่องดู10 นาที20 นาทีมันได้มั้ง มันจบเลยมีผู้ร้ายมีผู้ร้ายมีนางมีผู้ร้ายมีพ่อมีแม่มีคนป่วยมีแย่งมีอิจฉาริษยาได้เหมือนกันสั้นที่สุดละครสั้นนะ คนก็แม้กระทั่งละครสั้นก็มีนี่คือมาจากไหนมาจากสติปัญญานั่นแหละค่ะ มาจากไหวพริบของจิตของใจนี่แหละค่ะที่มันปรุงแต่งสร้างสรรค์ขึ้นมานี่ไงมันไปหลงอยู่แต่แบบนี้มันไปยึดติดแต่พวกนี้แล้วมนุษย์ทั้งโลกยึดแบบนี้แล้วตอนนี้แล้วจะไปเอาพวกที่รู้ธรรมเห็นธรรมเอาพวกที่ศึกษาธรรมเอาพวกที่ปฏิบัติทางธรรมเอาที่สังขารมาพิจารณามาใช้อยู่ทางธรรมมาใช้แนวทางของพระศาสนามันก็เลยไม่มี นะพอแก่แล้วก็ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยพอตอนนั้นก็ต้องเอาแบบนั้นไปก่อนโลกเขาเอาแบบนั้น ทั้งที่เขารู้ว่าต้องตายเขาก็รู้แต่จิตมันไม่ให้กลัวจิตตัวอวิชชาใจตัวใจอวิชชาจิตอวิชชาใจธรรมชาติมันไม่ให้กลัวมันไม่ให้บอกว่านะเดี๋ยวเราต้องตายต้องรีบไปศึกษาธรรมนะต้องศึกษาความรู้พระเจ้านะจะได้ตัดภพตัดชาติเราจะได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดบ่อยๆนั้นมันไม่สนหรอกค่ะมันไม่สน เพราะว่าอะไรเพราะคนที่มามันมีน้อยอ่ะมันไม่ฮือฮาอย่างที่บอกนะคะ มันไม่อลังการมันไม่แปลกอ่ะมันไม่มีอะไรที่ซิกแซกมันไม่อะไรที่แปรสภาพให้มันหวือหวาที่ว่าที่แม่บอกนะคะเพราะว่าของพระธรรมน่ะมีแต่สิ่งที่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกายวาจาใจแม้แต่ภาษาก็ต้องเรียบร้อยกูมึงมึงก็เป็นภาษาที่จะใช้ก็เฉพาะลูกในกับลูกศิษย์นอกนั้นก็คิดทุกกายวาจาใจสำรวมหมดนะ เพราะว่าดัดนะ ดัดจากธรรมชาติให้มันเป็นเหนือธรรมชาติมันก็เลยสำรวมกายวาจาใจแต่ปกติแล้วกิเลสมันไม่มีทางหรอกเต้นเต้นดีดดีด เด็กออกมายังไม่กี่ขวบมันยังดีดเป็นเต้นเป็นมันยังทำท่าทำทาง ที่มันไม่น่าทำแต่มันก็ทำเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ สตรีบุรุษก็แต่งตัวเว่อแวมสั้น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  เว่อแวมแล้วก็ทำท่าทำทางร้องไปร้องมาก็ทำท่าทำทางอย่างนั้นแหละทำท่าทำทางที่อันนั้นแหละที่มันจะขายยอดวิวดังๆแล้วเป็นยังไงวะนี่มันเขาก็ไปฮือฮาแบบนั้นหมดวันวันหนึ่งอยู่อย่างนั้นหมดแล้วก็ผ่านไปเดือนปีพศ อายุ แก่แล้วกว่าจะนึกสำนึกได้กว่าจะมาหาบุญหากุศลตัดภพตัดชาติทำไม่ไหวแล้ว นั่งสมาธิก็ไม่ค่อยไหวแล้วเส้นเอ็นไม่สามารถจะขัดขาทับขาขวาทับมือขวาขาขวาทับขาซ้ายได้ไม่สามารถจะนั่งตัวตรงดำรงสติมั่นได้ไม่สามารถจะไม่กระดุกกระดิกได้ไม่สามารถจะทรงตัวให้นิ่งเป็นความสงบได้จิตก็ไม่สามารถจะทำความให้มันเข้าที่เข้าทางได้ง่ายเพราะอะไรตลอดชีวิตจนแก่วันนี้มันมีแต่เรื่องโลกอยู่ในจิตมันขังเต็มที่แล้วของเก่าก็ไม่เคย ก็ไม่อดไม่อยากของใหม่ชาตินี้ทั้งชาติสุมอยู่ในจิตหมดแล้วก็ผลิตออกมาสิมาต่อสู้กับสมาธิสิสมาธิแปลว่าไม่ให้คิดเรื่องอะไรทั้งหมด อดีตอนาคตไม่ให้คิดให้อยู่ปัจจุบันก็คือพุทโธแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วมันจะทำพุทโธสักกี่คำอะเราถึงต้องมีการอุบายให้ มีปัญญาเหนือมันมีปัญญาบังคับมันมีปัญญาหลอกล่อมันเราถึงว่าเอาพุทโธพุทโธ1 ถึง 100นะแล้วก็นับจาก100มาถึง0นะนี่เราใช้อุบายเราใช้ปัญญาหลอกมันให้มันอยู่กับพุทโธแบบไม่กล้าส่งหนีแต่ถ้ามึงลืมกูให้มึงนับใหม่นะ กูให้นับพุทโธใหม่นะอย่างน้อยก็บูชาพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะทำได้100แล้วกลับมาเริ่มกลับมาที่0อีกก็แสดงว่า1รอบนะเอานับไปพุทโธ1พุทโธ2ถึงพุทโธ100ก็จาก100เข้ามา0นะได้2รอบแล้วเอาแบบเก่าอีกให้มันได้3รอบเท่ากับมึงบูชาพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะนี่ต้องอนุโอ้มันอย่างนี้โอ้มันก็อยากบูชาดิแบบบูชาพระพุทธธรรมพระสงฆ์มันอยากบูชานะไม่ใช่ไม่อยากบูชานะ ต่อไปพ่อแม่มันรักนี่เอามึงเอาเที่ยวเดี๋ยวต่อไปมึงเอา5 รอบนะเอา5 รอบมึงเอาให้พ่อกับแม่นะมึงเอาพุทโธ1พุทโธ2ถึง100กลับมาเลข0อีกพุทโธ1 2ถึง100มาเลข0อีกได้5 เที่ยวทีนี้กูได้5 เที่ยวกูได้ให้พ่อให้แม่แล้วโว้ยนี่ที่แท้เป็นปัญญาของปัญญาพ่อแม่อาจารย์ดลบันดาลจิตนักรู้จิตผู้รู้จิตฝ่ายธรรมที่เป็นธรรมชาติมันก็สติปัญญานั่นแหละนะหลอกล่อ อุบาย ให้มันอยู่กับธรรมะ อย่างน้อยก็500ที่505 ชุดอ่ะ5 เที่ยวอ่ะ500ครั้งอ่ะไม่ธรรมดา เดี๋ยวนี่แหละค่ะต่อไปก็ไม่ต้องพุทโธมากอะไรพุทโธพุทโธเฉยๆก็ได้นี่การที่จะช่วยจิตให้มาอยู่กับว่างเปล่าอยู่กับความปล่อยวางอยู่กับไม่ปรุงแต่งอ่ะนะ ขนาดนั้นเลยเวลานั้นก็ยังให้มันปรุงแต่งนะปรุงแต่งพุทโธไง ถ้ามันให้ยิ่งดูลมเฉยๆนะยิ่งช้าใหญ่เลยเพราะว่าธาตุลมเป็นธาตุไม่มีพุทธานุภาพที่จะเป็น สยบจิตได้แต่เพราะมันเป็นธาตุในตัวเรานะแต่ว่าพระพุทธเจ้าใช้ธาตุลมพิจารณาอานามานาปนุสติเพื่อบรรลุธรรมอันนั้นเป็นพระองค์ไม่มีอาจารย์พระองค์ไม่มีอาจารย์พระองค์ก็ต้องเอาธาตุในกายมาบริกรรมแต่พวกเรามีพระองค์ท่านแล้วต้องกี่พระองค์ล่ะเรานั้นแน่ถึงว่า พ่อแม่อาจารย์ท่านให้บริกรรมพุทโธพุทโธก็เรียกพระนามพระนามก็มีพุทธานุภาพบังคับสยบจิตดังนั้นนี่แหละค่ะแม่ก็พูดฝากไว้ลูกหลานไว้สรุปแล้วก็จิตกับกายคนละส่วนนะจิตเป็นคนทำงานเพราะฉะนั้นท่าไหนก็ให้มันอยู่เถอะถึงเดินก็ทำสมาธิพุทโธพุทโธพุทโธแล้วพอดีมัน พอมันมีอาการว่ามันไม่อยากจะพุทโธแล้วก็ทำงานเลยแบบนี้ทำวิปัสสนาเลยก็เดินอยู่เหมือนเดิมแหละทำวิปัสสนานั่นแหละถึงจะไปนั่งก็เหมือนกันพุทโธพุทโธออกจากพุทโธพุทโธก็ทำวิปัสสนาเหมือนกันถึงจะยืนก็เหมือนกันพุทโธพุทโธพุทโธก็ออกจากพุทโธก็วิปัสสนาเหมือนกันถึงจะนอนก็เหมือนกัน พุทโธพุทโธพุทโธออกจากพุทโธวิปัสสนาได้เหมือนกัน ก็พระพุทธเจ้าอนุญาตไว้อะเสียเรียบทให้นักปฏิบัติทำได้พระองค์ทรงเห็นน่ะทรงเห็นว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยทำท่าเดียวไม่ได้อ่ะไม่ได้ ทรงอนุญาตก็แสดงว่าท่านรู้ว่าธรรมชาติมันอยู่ท่าเดียวไม่ได้มันจะอักเสบมันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นทำได้ เพราะผู้ที่ทำเป็นจิตกระจายผู้ที่เดินปัญญาผู้ชี้แจงแสดงเหตุผู้เข้าถึงธรรมเป็นจิตกระจาย ที่จะเข้าถึงแต่สติปัญญา เป็นผู้ บรรยายเป็นผู้ชี้แจงเหตุและผล แล้ว สังขารตัวคิดตัวปรุงเป็นคนปรุงแต่งจ้ะ เนี่ยค่ะมันประสานกันน่ะส่วนใจน่ะนั่งเสวยอย่างเดียวอ่ะ นะ สติปัญญา เอามาใช้ทางธรรมมันก็ต้องเห็นธรรมแต่ถ้าเผื่ออยู่ทางโลกมันก็ต้องเห็นสมบัติของโลกมันอยากได้สมบัติของโลกมันต้องการของของโลกก็เอามาจากสติปัญญานี่แหละสติปัญญาต้องการเรื่องอะไรทางโลกมันก็ได้จากสติปัญญานี่แหละ แต่มันก็ได้ของของโลกมาหาธรรมมันก็ได้ธรรม จากสติปัญญาอันเดียวนี่แหละ อยู่ในใจเราอยู่ในจิตเรานี่แหละอยู่ในขันธ์ห้าเรานี่แหละ แต่ว่าไม่อยู่พูดเดี๋ยวพูดผิด อยู่ในใจในจิตแต่ไม่ใช่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วก็ใจ แต่ว่าอาการสติปัญญานี้มันเป็นพิเศษพิเศษมันออกมาจากใจด้วยพิเศษด้วยธรรมชาติ ด้วยมีหนึ่งเดียวในโลกที่มีสติปัญญา พามนุษย์ทั้งโลกนี่พ้นทุกข์ได้ ด้วยจิตกับใจ ด้วยจิตกับสติกับปัญญาท่านถึงว่าตรัสรู้อะไร ให้พ้นจากโลกใบนี้ต้องตรัสรู้ด้วยสติกับปัญญานะเพราะเรามนุษย์เท่านั้นที่มีสติปัญญานอกนั้นไม่มี เทบุตรเทวดาอินทร์พรหมแล้วก็มีแต่ตัวรู้มีแต่ผู้รู้ ส่วน สิงสารสัตว์มันก็เรียนรู้แต่รู้จักทุกข์รู้จักหากินหาอยู่รู้จักหิวรู้จักหาที่พักที่อยู่อาศัยรู้จักหาที่อยู่ตลอดชีวิตดูแลตัวเองตามฐานะของความเป็นสัตว์เดรัจฉานนะเพราะนั้นมีอะไรมีมนุษย์เท่านั้น ที่จะมีโอกาสภาวนาหาเข้าถึงธรรมคำสอนพระเจ้าให้พ้นจาก ธรรมชาติให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันทุกข์ สงสัยอะไรอีกไหมล่ะ ฮะ
กราบสาธุค่ะคุณแม่
ตัวนั่นแหละครับ เอา อธิบาย อย่างนี้ก็ ไม่รู้จะนึกอะไรอีกถ้าสงสัยอีกก็ได้อีก <laughs> มันก็ใช่อ่ะถูกไหมคะว่า ร่างกายเราเนี่ย แม่เคยพูดอ่ะฝันอ่ะ ฝันก็คือจิตไม่อยู่แล้วนั่นน่ะไปแล้วนั่นน่ะสังขารจิตไปแล้วเหลือแต่กายแล้ว นะแล้วไงไปไหนต่อไหนไปได้มันไปเรื่องไปด้วยไม่ต้องขึ้นรถเรือเหนือมันได้อ่ะ ไม่ต้องเอาร่างกายไปอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคะแล้วร่างกายนอนเป็นท่อนไม้ท่อนฟืนไหมล่ะเป็นไม่รู้หรอกจ้ะ นะเดี๋ยวแล้วกลับมาเมื่อไหร่ก็รู้สึกตัว ว่าเรากลับมาก็ร่างกายก็อยู่นะกลับมาก็ นอนทับแขนทับขาขาเหน็บชากินแขนเหน็บชากินแต่ตอนนั้นน่ะตอนจิตยังไม่กลับมาทับได้ทับจนเช้าก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา แต่กลับมาปุ๊บ รู้แล้วว่ากูนอนทับแขนทับขาขากูชงขากูชาพอจิตเข้ามาไหมพอจิตเข้ามามันก็รู้เลยสิว่าตรงไหนชาตรงไหนไม่ชาตรงไหนมีปัญหาอ้าวพอจิตมันเข้ามามันก็บริหารรับรู้ มันมารับรู้หมดเลยเพราะฉะนั้นจิตกระจายกายคนละส่วนไหมล่ะบัดนี้จ้าเพราะมันธรรมชาติพอมันเข้ามาแล้ว ร่างกายมันมีเส้นประสาท มีเส้นสัมผัสเฉยๆมีที่ขับถ่ายเฉยๆมีที่มีกระเพาะอาหารย่อยเฉยๆมีลำไส้ถ่ายเทแล้วลำไส้ก็เหมือนกันหนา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 กินอะไรเข้าไปทั้งเผ็ดทั้งร้อนทั้งคาวทั้งเหม็นทั้งร้อนทั้งอันสารพัดมันเข้าไปในร่างกายเราทำไมเราไม่เป็นปัญหาก็ไส้มันหนา ไส้มันหนาไม่ให้เล็ดลอดออกมาถูกเอา อวัยวะส่วนอื่นนะ มันนี่คือร่างกายมนุษย์นะกระเพาะอาหารก็หนาเนี่ยย่อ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 ยเนี่ยส่วน หลอดเลือดก็นี้ก็ธรรมชาติของเขาผลิตมาให้มนุษย์อยู่ได้ อาการ32อ่ะ เพื่อให้ ยังไงหูตาจมูกก็มีไว้ใช้ไว้ดูไว้ฟังไว้ทำธุระเนี่ยไว้เอาประโยชน์เนี่ยอายตนะทั้งหกมันมนุษย์ทั้งนั้นน่ะมันธรรมชาติไหมล่ะ จ้ะเรื่องนี้ธรรมชาติพวกนี้มันเปลี่ยนสภาพเลยสิมันแปรสภาพมันไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจังอ่ะถ้าพระเจ้าสอนในโลกว่าอนิจจังนะ แล้วถ้าเผื่อเราอยากให้มันอยู่ไม่ให้เป็นอะไรมันทุกข์อ่ะมันท่านเรียกทุกขังอ่ะแล้วสุดแล้วมันทนไม่ได้ต่อการเวลาท่านเรียกอนัตตาเราท่านนั้นเพราะฉะนั้นท่านถึงให้เราพิจารณานักปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงผ่านไม่ได้ต้องพิจารณากายสังขารนี้ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาต้องพิจารณาขันธ์ห้าที่เป็นนามธรรมที่เป็นจิตวิญญาณเนี่ยก็ต้องพิจารณาให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งที่มันเป็นอนัตตาอยู่แล้ว ขันธ์ห้านี่เป็นอนัตตาอยู่แล้วแต่ต้องพิจารณาอนัตตาอีกอนัตตาแล้วอนัตตาอีกมันถึงยากไง จ้ามันถึงยากก็ทุกข์อะทุกข์มันเป็นอาการใช่ไหมอาการเกิดจากจิตจากใจมันถึงทุกข์นะพอมันทุกข์แล้วมันเป็นอาการรู้ด้วยตัวเองว่าตัวเองทุกข์แล้วคนที่ทุกข์คือใจใจไม่สบายใจใจวุ่นวายใจมีปัญหานู่นนั่นนี่โอ้สารพัดอย่างที่มันกระวนกระวายที่มันคิดเรื่องลูกเรื่องหลานคิดเรื่องอนาคตคิดเรื่องสมหวังคิดที่ เรื่องแก่เรื่องเจ็บเรื่องตายคิดเป็นห่วงคนนั้นมันเป็นคนคิดล่ะพอมันคิดมันก็เป็นคนทุกข์นะ ร่างกายไม่สนน่ะร่างกายเป็นที่อยู่ให้มันอาศัยเฉยๆเป็นยังไงเป็นอนัตตาไหมความทุกข์ก็เป็นอนัตตาความคิดก็เป็นอนัตตาที่เสวยทุกข์ก็อนัตตา มันเป็นอาการเป็นอาการแสดงออกเลยเรียกอนัตตาอาการแสดงออกอ่ะ ทีนี้ท่านพระพุทธเจ้าค้นเจอท่านถึงได้ว่าหาวิธีให้เราเอาชนะมันให้ได้เนี่ยเอาชนะทุกข์ก็ยอมรับ ว่ามันเกิดทุกข์เพราะว่าผลแห่งการกระทำเอาสุขก็รับรู้มันเกิดจากเรากระทำความดีเราก็เลยเอามาอาศัยไอ้ทุกข์ก็เอาปล่อยวางไป รับยอมรับสุขก็เอามาอาศัยพอไม่ให้เวทนา ทีนี้เราจะทำไงกับมันเราก็ถึงว่าสุขก็ไม่เอาทุกข์ก็ไม่เอาท่านถึงบอกว่าถ้าไม่เอาสองอย่าง เตรียมตัวเลยเตรียมตัวหลุดจากโลกเลยจะไปหาพระองค์ได้เลย แต่ต้องไม่เอาทั้งสองอย่างทุกกรณี นี่ท่านค้นเจอแบบนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้ไม่มีทางเลย ก็นี่ไงมาส่งมาตรัสรู้แจ้งโลกเสียสงไขยแสนมหากัป เพื่อมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ามาโปรดมนุษย์ทั้งโลกอ่ะ เพราะ ทนเกิดแก่เจ็บตายคำว่าอสงไขยหนึ่งนะ ขนาดไหนนับไม่ได้อะพ่อแม่อาจารย์บอกนับจนไม่ได้อะนับ100 ล้านพันล้านอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าไปศึกษาเอาแต่ว่ากลับนะรู้120 ปี แสนกลับเนี่ยมา เสียสองไข่แสนมหากัปเนี่ยหนึ่งกัปเนี่ยคือ100 ปี120 ปีอ่ะอันนี้กลับพอรู้แล้วอสงไขยล่ะ แล้วสี่อสงไขยแล้วทรงทรมานขนาดไหน เป็นแสนแสนล้านเป็นพันพันล้านเป็นหมื่นหมื่นล้านเป็นล้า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 นนับไม่ได้หนึ่งครั้งหนึ่งเรียกอสงไขยอ่ะ หนึ่งอสงไขยสองอสงไขยสามอสงไขยสี่อสงไขยล่ะแล้วองค์อื่น8 อสงไขย16 อสงไขยอ่ะพระวามาตรัสรู้เลยช่วยคนได้เยอะเลยช่วยคนได้นานพระศาสนานั้นก็เลยมีอายุยาวมีอายุยืนแต่ศาสนาของพระองค์ที่เรามาเจอเนี่ยอายุ 5,000 ปีเอง เนี่ย 5,000 ปีเอง นะทีนี้เรายังเกิดทัน แต่ยังไงที่เราก็บ้าเกิดมานานแล้วล่ะ สามพระองค์ออกไปแล้วยังเกิดอยู่เลยเนี่ยพระองค์ที่สี่ก็จะหมดอยู่แล้วเนี่ยยังบ้าเกิดอยู่เนี่ยแม่ก็เลยว่าสู้ตายสู้ตายชวนลูกหลานที่พบกันสายทางสายธรรมที่มาได้พระธรรมจัดสรรให้มาเจอกันแม่ก็ขอให้กำลังใจ แบ่ง เราสู้ๆนะไม่มีใครทำให้กันได้ต้องทำเอาเอง แล้วมันก็จะได้เองด้วยไม่ให้คนอื่นก็ได้แต่บอก คนอื่นเราก็ให้ได้แต่บอกนะ เราก็ให้เขาไม่ได้เหมือนกันนะแต่ให้กำลังใจ อุทิศกำลังใจแผ่กำลังใจแผ่พลังจิตได้แต่ก็ ให้เขาฆ่ากิเลสไม่ได้อยู่ดี แต่เป็นกำลังใจกำลังใจก็คือเขาฟังเข้าใจแล้วเขาก็มีเขาฟังเข้าใจแล้วเขาก็มีกระปี้กระเป๋ากระวี่กระวาดแล้วมีกระจิตกระใจที่จะทำไงนะก็เรียกกำลังใจ ลูกหลาน มันเยอะมากเลยแหละนี่คือภาษาธรรมของพระพุทธเจ้าแค่อนิจจังทุกขังอนัตตาแค่รูปกับนามเนี่ยแค่กายที่เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ยแค่จิตวิญญาณที่เป็นขันธ์ห้าเนี่ย มันเรียกว่า เอามนุษย์ทั้งโลกเลย ขังมนุษย์ทั้งโลกเลยมัดมนุษย์ทั้งโลกเลยแม่แจ๊